อดทนรอจนนานพอสมควรแล้วคืนหนึ่งนั่งภาวนา จิตยังรู้เห็นความเป็นมาผู้นำบ้านป่าเรียกประชุมกันพร้อมกับไต่ถามหาความจริงจากลูกบ้านที่ให้ไปสังเกตการนั้นได้ผลชั้นใด พวกที่คอยเฝ้าดูท่านมาตอบว่าไม่มีอะไร ไปดักมองสังเกตที่ไร เวลาใด ไม่คลาดคลาเห็นแต่ท่านนั้นสำรวมแล้วเดินกลับไปกลับมา บางครั้งนั่งนิ่งหลับตาไม่มีท่าทางเป็นพิษเป็นภัยทางที่ดีพวกเรานั้นควรเข้าไปถามไทยให้รู้แน่ว่าเหตุใดท่านถึงเดินไป เดินมาบางคราวนั่งนิ่งหลับตาท่านเดินและนั่งทำไม พอตื่นเช้าท่านเล่าให้พระ ที่มาด้วยได้ฟังทันใด ว่าเขาเริ่มจะกลับใจมาคิดใหม่ ในทางที่ดีเมื่อคืนเขาประชุมพลันเห็นพ้องต้องกันแล้วนี่เดี๋ยวเขาคงไม่รอรีรีบมาไต่ถามขอข้องใจ พอวันสองวันจากนั้นมาชาวบ้านป่าก็มาจริงๆคนหนึ่งถามว่าทำไม หลับตานิ่งบางทีเดินมา เดินไป ทั้งนั่งและเดินไปมาตุเจ้าค้นหาอะไร ท่านก็พูดตอบทันใดพุทโธเราหายนั่นน่ะสิเรานั่งเดินตามหาพุทโธ พุทโธของเราอยู่นี่ยังไม่พบเจอสักทีไม่รู้หลบลี้ไปหนใด เขาถามว่าตัวพุทโธที่ว่าหน้าตาเป็นไฉน เราช่วยตู้เจ้าหาได้ไหม ท่านตอบว่าได้ ไม่มีปัญหาพุทโธที่ว่านี้เป็นดวงแก้วงามล้ำค่าประเสริฐเลิศในโลกาฉลาดรอบรู้เนื้อใดเขาถามว่าพุทโธ ใหญ่โตนั้นสักเท่าไร ท่านตอบไม่เล็กไม่ใหญ่ทั้งนอกทั้งในกำลังพอดี
ท่านพูดต่อไปว่า
ใครหาพุทโธพบคนนั้นประเสริฐมองเห็นอะไรได้ตามใจหวัง
มองเห็นนรกสวรรค์ได้ไหมตุเจ้า
มองเห็นสิไม่เห็นจะว่าประเสริฐได้ยังไง
ลูกเมียผัวตายไปมองเห็นได้ไหมตุเจ้า
มองเห็นได้หมดเมื่อได้พุทโธแล้ว
สว่างมากไหมเนี่ย
ท่านสว่างมาก ยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ตั้งร้อยดวงพันดวง เพราะดวงอาทิตย์ไม่สามารถส่องเห็นนรกสวรรค์ได้ แต่ดวงพุทโธส่องเห็นหมด
แม่หญิงและเด็กช่วยหาได้ก่อ
ได้หมด ไม่นิยมว่าหญิงหรือชายเด็กหรือผู้ใหญ่ใครหาก็ได้ทั้งนั้น
พุทโธนั้นประเสริฐในทางใดบ้างกันผีได้ไหม
ได้ ผีก็กลัวพุทโธมาก ใครหาพุทโธแม้ยังไม่พบ ผีเริ่มกลัวผู้นั้นแล้ว
พุทโธเป็นแก้วเสียอย่างตู้เจ้า
พุทโธเป็นแก้วดวงสว่างไสวและมีหลายสีจนนับไม่ได้ พุทโธนี้เป็นสมบัติอันวิเศษของพระพุทธเจ้า ได้มอบให้เรามาไว้หลายปีแล้ว แต่เราเองยังหาพุทโธที่ท่านมอบให้นั้นยังไม่เจอ ถ้าสูจะพากันช่วยเราหาพุทโธจริงๆ ให้พากันนั่งนิ่งๆหรือเดินไปเดินมานึกในใจว่าพุทโธพุทโธ อยู่ภายในโดยเฉพาะ ไม่ให้จิตส่งออกไปนอกกาย ให้รู้อยู่กับคำว่าพุทโธพุทโธเท่านั้น ถ้าทำอย่างนี้ พวกสูอาจเจอพุทโธก่อนเราก็ได้
การนั่งหรือเดินหาพุทโธจะให้นั่งหรือเดินนานสักเท่าใดอ่ะ
ให้นั่งหรือเดินเพียง15หรือ20นาทีก่อนสำหรับตอนแรก พุทโธท่านยังไม่อยากให้พวกเราตามหาท่านนานนักกลัวจะเหนื่อยแล้วตามพุทโธไม่ทันเดี๋ยวจะขี้เกียจซะก่อน เอาละเอาแค่นี้ก่อน ถ้าอธิบายมากกว่านี้พวกสูจะจำวิธีไม่ได้แล้วตามหาพุทโธไม่พบ
พอชาวบ้านทราบวิธีตามที่พวกมาถามท่านนำไปเล่าให้ฟังกันแล้วต่างคนต่างสนใจฝึกหัดนึกพุทโธภายในใจโดยทั่วกันนับแต่หัวหน้าบ้านลงมาถึงผู้หญิงและเด็กๆที่พอรู้วิธีนึกพุทโธได้